อุปกรณ์ตัวนี้คือมันฮิตมากที่เกาหลีค่ะ มันชื่อว่า Body Doctor ค่ะ แบรนด์เขานะคะ เขาพัฒนาอุปกรณ์ตัวหนึ่งคล้ายๆเก้าอี้อยู่ไฟค่ะ
อืม
การอยู่ไฟของผู้หญิงเนี่ยมันก็คือการที่ดันสมดุลของร่างกายผู้หญิงเนี่ย จากภายนอกสู่ภายในใช่ไหมคะที่ทำให้เราแบบโอเคอยู่ร้อนเย็นหยินหยางในร่างกาย
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาใช้เทคโนโลยี EMS ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า กับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแปลว่าถ้าเรานั่งทับมันแบบ a little bit naked like ไม่ใส่ กกนะคะ เราก็จะสามารถทำให้กล้ามเนื้อ exercise หดคลายตัวจีตูดเราโดยอัตโนมัติ
อ่ะพูดไปสิ
ฉันไม่คิดว่ามันจะมีช็อตแบบนี้ในรายการฉันเลยอะ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ฉันควรจะทำยังไงดีจริงๆจริงๆมันอาจจะ
มันรู้สึกอะไรบางอย่าง
เปิดเอาเบอร์10เลยไหมพี่
อ่ะลองซิลองซิ
อ่ะนะเอาเบอร์10เลยนะ
แล้วมันจะนวดตู้สหรือว่ายังไง
มันจะ
แต่เลจิมิส
จีดุส
จิต
จีดุสแล้วเขาบอกว่าคนที่
แล้วมันจะทำแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
มีอาการฉี่เล็ดแบบว่า
อื ม
45 up ปุ๊บ มันจะมีอาการฉี่เล็ดจริงๆ มันต้องถอดกางเกงเพราะว่ามันจะต้อง touch ใช่ไหมคะเฮ้ยอย่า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 
อ่าได้ได้ได้
อย่าไม่เอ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 า ยูทูบแบนยังยูทูบแบนยังเมื่อกี้พูดไปหลายเรื่องที่ไม่ควรพูดเยอะมากทำไงดีวะเนี่ย